สวัสดีค่ะ ดรอรุณี กัศยานนท์นะคะ โฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะ ไม่รู้ว่าหญิงจะรู้สึกอย่างไรกับวันนี้ดี เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาค่ะ บริหารประเทศครบ เจ็ด ปีแล้วค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยออกมาให้ข่าวเมื่อ สอง วันที่แล้วว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพิ่งบริหารประเทศมาได้แค่ สอง ปีเอง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคสช.บริหาร เออช่างเป็นบิดาแห่งความไม่รู้แล้วก็ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ ก็ไม่รู้ไม่รู้
ความคิดเห็นส่วนตัวของหญิงแทบไม่เชื่อเลยค่ะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะสามารถบริหารประเทศมาได้ยาวนาน เจ็ด ปีขนาดนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่บริบทของโลกเรากำลังพูดถึงการเปิดกว้างทางความคิดรวมถึงกระแสของประชาธิปไตย แต่วันนี้เรายังต้องมานั่งพูดกันถึงระบอบเผด็จการในประเทศไทยกันอยู่เลยค่ะ หญิงก็เลยอยากให้มาชวนคิดกันเล่นๆค่ะ ว่าวันที่มีพลเอกประยุทธ์อยู่ในโลกนี้ กับวันที่ไม่มีพลเอกประยุทธ์อยู่ในโลกนี้ มันจะมีอนาคตต่อเราอย่างไร และจะมีอนาคตต่อลูกหลานเราอย่างไรค่ะ กับคำถามแรก ถ้ามีพลเอกประยุทธ์อยู่ในโลกนี้ ประเทศไทยเรากำลังจะกลายเป็นหลุมดำค่ะ อันดับแรกค่ะ จี ดี พี ของไทยค่ะ ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาบริหารประเทศ ค่าเฉลี่ยของ จี ดี พี ไทยเนี่ยไม่เคยเติบโตเกินกว่า สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วเชื่อไหมคะว่าสำนักต่างๆได้รายงานว่าปีนี้ จี ดี พี ของไทยจะเติบโตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่ประเทศกำลังพัฒนาส่วนใหญ่นะคะ จะต้องมี จี ดี พี เติบโตกว่าร้อยละสามค่ะ ซึ่งหมายความว่าอัตราการจ้างงานและรายได้จะลดต่ำลงค่ะ เราไม่ต้องพูดถึงปีที่แล้วเลยนะคะ ก่อนการระบาดระลอกที่สาม จี ดี พี ของไทยปีที่แล้วติดลบไป หกเปอร์เซ็นต์ อันที่สองค่ะ ก็คือการว่างงานค่ะ คนตกงานเยอะมากค่ะ จากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ร่วมกับสถาบันเพื่อการพัฒนาและองค์การแห่งการเรียนรู้ของสหประชาชาติ คาดการณ์กันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจจะตกงานถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคนค่ะ และคนตกงานไปแล้วกว่า หก ล้านคนค่ะ ซึ่งหมายความว่าอะไรคะ เยาวชนคนรุ่นใหม่มองไม่เห็นอนาคตในประเทศไทยแห่งนี้แล้วค่ะ จะโยกย้ายส่ายสะโพกย้ายประเทศกันเถอะกันเป็นแถวแล้วค่ะ อันที่สามครับก็คือเจ๊งค่ะ ร้านปิดโรงงานเจ๊ง ตัวเลขจากการสำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราพบว่านะคะพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศเนี่ยมีโรงงานปิดตัวกว่า เจ็ดร้อยสิบเก้า แห่งค่ะ และมีคนตกงานทันทีนะคะกว่า สามหมื่น คน มูลค่าการลงทุนหายไปเกือบ สี่หมื่น ล้านบาทค่ะ อย่างสุดท้ายค่ะ การทุจริตคอร์รัปชันค่ะ โตไปไม่โกงไงคะ
ไม่ทุจริต ผมย้ำนะรัฐบาลผมอยู่ได้ด้วยกันไม่ทุจริต เพราะนายกเป็นอย่างนั้นอยู่
เข้ามาเพราะเราจะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ขอเวลาอีกไม่นานค่ะ เจ็ด ปีแล้วค่ะ แต่เชื่อไหมคะว่าดัชนีการชี้วัดเรื่องของความโปร่งใสโดยการประเมินขององค์การระดับนานาชาติ พบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลดต่ำลงค่ะ จากอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ และลดต่ำลง สาม อันดับค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ความเชื่อมั่นเรื่องของดัชนีความเป็นประชาธิปไตย ก็พบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยความเชื่อมั่นเรื่องความเป็นประชาธิปไตยค่าเฉลี่ยของเราก็ลดต่ำลงด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในประเทศกึ่งอำนาจนิยมค่ะ เราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะคะ ปัญหาใหญ่ข้อที่สองค่ะ ถ้าโลกนี้มีประยุทธ์อยู่ก็คือการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ ขั้นรุนแรงด้วยนะคะ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ปปช.เนี่ยได้รับการร้องเรียนเข้ามาถึงกว่า หนึ่งหมื่นสามร้อยแปดสิบสอง คดีค่ะ ในการร้องเรียนของปปช.ปรากฏว่ามีมูลค่าความเสียหายจากการร้องเรียนเกือบ สองแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านบาท แล้วข้อร้องเรียนส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง สองแสนเจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ หมายความว่าอะไรคะ การทุจริตคอร์รัปชันของไทยเข้าขั้นวิกฤตค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดมันสะท้อนให้เห็นถึงโครงสร้างทางการบริหารและการเมืองที่มีปัญหาอยู่ค่ะ เพราะโครงสร้างการเมืองนะคะ จะเป็นแรงจูงใจค่ะ ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันและเอื้อผลประโยชน์ในเรื่องของตำแหน่ง เรื่องของผลกำไร แล้วก็เรื่องของต้นทุนและโอกาสในการทำการทุจริตคอร์รัปชัน สิ่งเหล่านี้สะท้อนได้ในงานวิจัยของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์ก้องกีรตินะคะ อันที่สามค่ะ ประเทศไทยจะล้าหลังไป สี่สิบ ปีค่ะ เกิดจากการประเมินของนิเคอิค่ะ ญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประมาณการว่าถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี จะทำให้ไทยเนี่ยล้าหลังกับประเทศอื่นไปเกือบ สามสิบเก้า ปีค่ะ สิ่งนี้สะท้อนว่าต่างชาติมองประเทศไทยอย่างไร เขาเชื่อว่ากติกาในการออกแบบการเลือกตั้งเป็นกติกาที่ไม่เป็นประชาธิปไตย และเป็นกติกาที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อสืบทอดอำนาจค่ะ จึงนำไปสู่การมีอำนาจที่ไม่โปร่งใสและไม่สามารถตรวจสอบได้โดยภาคประชาชนค่ะ ปัญหาอันที่สี่ค่ะ อำนาจนิติบัญญัติทิพย์ค่ะ โดยปกติค่ะ ระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาเนี่ยอำนาจอธิปไตยจะเป็นของประชาชนค่ะ แต่เราแบ่งอำนาจออกเป็นสามฝ่าย คืออำนาจตุลาการคือศาลอำนาจบริหารคือคณะรัฐมนตรี และอำนาจนิติบัญญัติคือสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งทั้งสามฝ่ายจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันค่ะ แต่ที่หญิงบอกว่ามันเป็นอำนาจนิติบัญญัติทิพย์ เพราะว่าเรารู้สึกว่าหลายๆเรื่องของอำนาจได้มีการก้าวก่ายและแทรกแซงค่ะ อำนาจนิติบัญญัติซึ่งควรจะเป็นอำนาจของสสใช่ไหมคะ แต่เรามีสวค่ะ เรามีสวสองร้อยห้าสิบคนที่มาจากการแต่งตั้ง แล้วสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมในการปกป้องรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยกมือให้เกือบทุกเรื่องที่รัฐบาลเสนอค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะบอกได้ไหมคะ ว่าอำนาจนิติบัญญัติของเราเป็นของประชาชน อันที่ห้าก็คือรัฐแบบรวมศูนย์ค่ะ หรือระบบรัฐราชการนั่นเอง เชื่อไหมคะ พี่โทนี่วางระบบไว้แล้ว ป่านนี้เรากระจายอำนาจไปให้ ซี อี โอ หรือผู้ว่าในต่างจังหวัดแล้ว แต่ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์เข้ามายึดอำนาจและบริหารประเทศ รัฐราชการใหญ่โตเทอะทะค่ะ ยิ่งในสถานการณ์โควิด ไม่รู้ว่าเราจะมีศูนย์บัญชาการอยู่กี่ศูนย์ ไม่รู้ว่าเราจะมีหน่วยงานอยู่กี่หน่วยงาน แล้วก็ให้ข่าวสับสนไปมา การรวมศูนย์อำนาจเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าเรามีผู้นำที่เก่งค่ะ แต่เอ๊ะ เราลองมาคิดถึงพลเอกประยุทธ์สิคะ
ผมผิดอะไรหรือ
หญิงขอไม่พูดกันละกัน ว่าเขาบริหารประเทศยังไง อันที่หกค่ะ ก็คือการศึกษาไทยกำลังจะถูกสาปค่ะ เชื่อไหมคะว่าระบบการศึกษาไทยวันนี้เนี่ยไม่เปิดกว้างทางความคิด ในขณะที่เขากำลังสร้างทักษะการเป็นผู้นำให้กับเด็กยุคใหม่ ประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์เองก็ดี หรือว่ามาเลเซียเองก็ดี เขาก็ไปเน้นเรื่องการสร้าง study less learn more ค่ะ ไม่ใช่การวัดเด็กเก่งที่การท่องจำอีกแล้วค่ะ แต่มันเป็นการสร้างให้เด็กมีการตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว และระบบการศึกษาไทยวันนี้เอื้อกับสิ่งเหล่านั้นไหมคะ แต่สิ่งที่สำคัญเชื่อไหมคะว่ามีการประเมินกันว่า เอ ไอ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ มีมันสมองเท่ากับเด็กอายุ หก ขวบ และ เอ ไอ ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด หรือในอีก ยี่สิบสี่ ปีข้างหน้า มันจะพัฒนาสมองของมันเท่ากับมนุษย์ในปัจจุบัน และความจำของ เอ ไอ สามารถทำได้มากกว่ามนุษย์ถึง สามหมื่น เท่า แล้ววันนี้รัฐบาลรู้และตื่นตัวในเรื่องเหล่านี้ไหมคะ กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้ไหมคะ ถ้ายังมัวท่องค่านิยม สิบสอง ประการ และยังบอกว่าความดีความงามวัดได้ด้วยเรื่องแบบนี้เท่านั้น การเห็นต่างจากรัฐเป็นสิ่งที่ผิด เราจะสร้างให้เด็กมีทักษะในการคิดอ่านที่นอกกรอบได้อย่างไรคะ ทั้งหมดที่หญิงไล่ยาวมา ห้าหก ข้อ ก็เพราะหญิงต้องการชี้ให้เห็นไงล่ะคะ ว่าการมีพลเอกประยุทธ์อยู่เนี่ยมันส่งผลต่อสังคม เศรษฐกิจ แล้วก็การเมืองของประเทศเราอย่างไร แต่ถ้าเรามาลองตั้งคำถามกันอีก ถ้าโลกนี้ไม่มีพลเอกประยุทธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ หญิงตอบด้วยความรู้สึกส่วนตัวแบบหลับตาปิ้งแล้วนึกเลย ดีทุกสิ่งและใช่ทุกอย่างค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ กฎหมายรัฐธรรมนูญที่เราร่างกันไว้ค่ะ จะกลายเป็นกฎหมายที่อำนาจเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ เราจะมีสวที่มาจากการเลือกตั้ง ยึดโยงกับประชาชน และเป็นตัวแทนของประชาชนค่ะ มีรัฐบาลที่มีเสียงข้างมาก ไม่ต้องเป็นพรรคผสมเพื่อต่อรองอำนาจและผลประโยชน์กัน อันที่สองค่ะ ถ้าโลกนี้ไม่มีพลเอกประยุทธ์เราก็คงจะมีการกระจายอำนาจมากขึ้นค่ะ การกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นค่ะ จริงๆเราวางเป้าไว้ตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ว่าจะมีการกระจายรายได้ไปให้ท้องถิ่นกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะของงบประมาณที่มีในการจัดสรร แต่ปัจจุบันนี้ตัวเลขเหล่านี้ยังไม่ไปถึงไหนเลยค่ะ ดังนั้นการกระจายอำนาจไปให้กับประชาชนในระดับท้องถิ่นก็เพื่อให้เขาบริหารจัดการเองค่ะ อย่างที่สามค่ะ ถ้าเรามีการบริหารจัดการที่ดีและมีการกระจายอำนาจ ป่านนี้เราได้วัคซีนกันทั่วหน้าแล้วค่ะ ป่านนี้เราเดินถอดหน้ากากกันปลอแล้ว เพราะเรามี herd immunity กันทั่วหน้า แต่เพราะว่าเราไม่มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ไงคะ ผู้นำขาดวิสัยทัศน์มักจะมองไม่เห็นปัญหา และไม่มีแผนสำรองค่ะ และที่สำคัญนะคะ เศร้าไปกว่านั้นอีกก็คือว่าปี สอง พันยี่สิบ เราต้องมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงใช้แล้ว เพราะมันอยู่ในแผนของตั้งแต่สมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์แล้วค่ะ ว่าเราจะวางแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ด้วยวงเงินเพียงแค่ สอง ล้านล้านบาทเท่านั้นเอง แต่มันไม่ผ่านสภา แล้วมันก็ถูกยึดอำนาจโดยพลเอกประยุทธ์ ดังนั้นนะคะ โครงสร้างพื้นฐานของประเทศไปไกลแล้วค่ะ ประเทศไทยคงเจริญกว่านี้แล้วค่ะ อย่างที่สี่ค่ะ ถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์ อนาคตของเยาวชนไทยคงจะสดใสแล้วก็ซาบซ่ามากเลยค่ะ เพราะมันคงไม่มีแฮชแท็กว่าย้ายประเทศกันเถิด เพราะอะไรคะ เขาอยู่อย่างไม่มีความหวังค่ะ เขามองไม่เห็นอนาคต สิ่งที่เยาวชนคนไทยเห็น เด็กยุคใหม่มองไปถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศกันเลย แต่พอพลเอกประยุทธ์ค่ะ เป็นตัวที่ฉุดรั้งเรื่องนี้อยู่ และกลับมองไม่เห็นปัญหาหรือโครงสร้างของประเทศที่กำลังมีอยู่ขณะนี้ ก็เลยเป็นตัวฉุดรั้งให้ประเทศไปต่อไม่ได้ค่ะ ขอถอนหายใจดังๆนะคะ เหนื่อยค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยก็พูดเพื่อจะชี้ให้เห็นค่ะ ว่าถ้าโลกนี้มีพลเอกประยุทธ์กับโลกนี้ไม่มีพลเอกประยุทธ์มันเป็นยังไง แต่ถ้าไม่มีมันคงดีกว่าค่ะ ผู้หญิงคงเอาสมุดมาจดเท่าไหร่ก็คงจดไม่หมด คนก็จะถามว่าถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์แล้วใครจะมาบริหาร ใครก็ได้ค่ะมาบริหารประเทศณขณะนี้รับรองเลยค่ะว่าเขาบริหารประเทศได้ เพราะถ้าคนอย่างพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีและบริหารประเทศมาได้เจ็ดปี ใครก็ดีกว่าพลเอกประยุทธ์ค่ะณขณะนี้ขอให้แค่พลเอกประยุทธ์ออกไปเท่านั้นแหละค่ะ